ต้นเหตุของผลกรรมนะคะ ทุกอย่างมีเหตุย่อมมีผล เหตุใดเกิดเป็นม้า วัว ควายในชาตินี้นะคะ เพราะว่าเคยหนีหนี้ไม่จ่ายหนี้คืนในชาติก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้ทิพย์นาคา หรือว่าแอดนะคะ จะมาแบ่งปัน แนวทางนะคะ ความฝันเนาะ คืนวันพระนะคะ แอดก็ฝันแล้วนะคะ ฝันถึงปู่พญานาคนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 นะคะ ถ้าเกิดแอดพูดเร็วหรือว่าพูดผิด แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยว เรามาฟังความฝันไปพร้อมๆกันนะคะ แอดก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ใครที่โชคดีงวดที่แล้ว แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เรามาตามกันต่อเนาะ แอดก็ อยากจะให้ FC ของทิพย์นาคาทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะคะเนาะ แอดจะเป็นคนชอบติดพูดเร็วนะคะเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แอดก็คิดว่าตัวเองฝันดีนะคะ ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ดูน้อง ไม่ใช่เต่านะคะ เขาเรียกว่าอะไร นะคะ ก็เนาะน้องน่ารักนะคะ เห็นไหมคะ น้องเดินเด็ดเลยเนาะ เดี๋ยวแอดจะเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องทิพย์นาคาพารวยด้วยนะคะ เป็นช่องที่เปิดใหม่นะคะ มีผู้ติดตามน้อยมากเลยนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ แอดจะได้หาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ท่านไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยเลยนะคะ อยู่ที่บ้านรอ รับชมนะคะ คลิปของทิพย์นาคานะคะ จะเอามาลงให้กับ ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะคะ คลิปนี้นะคะ แอดก็ จะมาเล่าความฝัน ให้กับ เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเนาะ ความฝันของแอดก็ แอดคิดว่าตัวเองฝันดีนะคะ ก็เลยอยากเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะเนาะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะเนาะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ให้เป็นสีดำเลยนะคะ ถ้าเกิด กดติดตามแล้วถ้ามันไม่ขึ้นรูปกระดิ่งนะคะ มันเราจะไม่เห็นคลิปต่อหมายความว่าเวลาแอดลงคลิปนะคะ จะมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งให้ขึ้นสีดำด้วยนะคะเดี๋ยวแอดจะเล่าความฝันให้ฟังเลยนะคะ แอดฝันแบบนี้นะคะ ก็ แอดฝันเห็น คุณตา คนนึงมาเรียกที่หน้าบ้านนะคะขับรถมานะคะแล้วแอดก็ออกมาดูคุณตาก็เลยบอกว่าเอาของมาให้แอดก็เลยถามว่าเอาของมาให้หนูเหรอคะใช่คุณตาบอกให้หมดทั้งคันเลย อ่ะคุณตาบอกก็ลองมาเปิดดู แอดก็เดินไปที่รถที่คุณตาขับมานะคะ แล้วแอดก็ไปเปิดดู ไปเปิด ในรถนะคะ รถก็เหมือนรถFortuner พวก Mu X Mu 7นะคะเนาะมันจะปิดหมดเลยใช่ไหมคะแอดก็เลยไปเปิดดูค่ะ พอแอดไปเปิดดูแล้วนะทองเต็มเลยค่ะ ทองคำแท่งนะคะเต็มรถเลยนะคุณตาบอกว่าให้หมดเลยทั้งคันเลยนะคะ แล้วแอดก็ดีใจนะคะในฝันก็ดีใจสิเพราะว่า คุณตาเอาทองมาให้ เป็นใครก็ดีใจใช่ไหมคะแต่มันก็เป็นแค่ความฝันเนาะแอดก็อยากให้มันเป็นความจริงนะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะคุณตา ก็บอกว่า ให้ทั้งคันเลย แล้วคุณตาก็เลยเอา มือเนี่ยไปชี้ ตรงทะเบียนรถ ชี้ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ8652ทะเบียนรถ8652นะคะ เสร็จแล้ว คุณตาก็บอกว่า อย่าลืม 51/52 นะ แล้วคุณตาก็ บอกว่าอย่าลืม5152บ้านเลขที่ แอดก็มองไปที่บ้านเลขที่สิคะในฝันน่ะเป็นบ้านเลขที่ 51/52 51/52 เหมือนที่คุณตาพูดเลยค่ะ เสร็จแล้วพอมองไปที่ป้ายทะเบียนบ้านใช่ไหมคะ หันมาอีกทีคุณตาก็หายไปแล้วเพราะว่าคุณตาบอกว่าอย่าลืมนะคุณตาย้ำตั้ง3รอบอะค่ะ เห็นไหมคะว่าเนี่ย86มันก็ตรงกับ ป้ายทะเบียนที่แอดฝันนะคะ เนาะ8652นะคะแอดก็เอามาแบ่งปันนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเลยนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยนะคะเนาะ เผื่อว่าจะโชคดีนะคะในงวดวันที่1กรกฎาคม2567นะคะ นั่นแหละค่ะคือแล้วทีนี้แอดก็ตื่นมาใช่ไหมคะก็ เราฝันแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ก็มาทบทวนความฝันใช่ไหมคะ แล้วก็มีฝัน2อีกค่ะทุกคนแอด ก็ฝัน2นะคะ ฝัน2ก็มี คุณตาคนเดิมมาหาที่บ้านบอกว่าเอาค่าดองมาให้ค่าสินสอดมาให้ ค่าดองค่าสินสอดเนาะค่ะ เอามาให้คุณตาเพื่อนเอามาให้นะคะเสร็จแล้ว แอดก็ถาม ว่าเอามาให้หนูเหรอคะ คุณตาบอกว่าใช่เอาค่าดองค่าสินสอดมาให้ คุณตาก็ยื่นให้ แล้วแอดก็รับมานะคะ เสร็จแล้ว พอแอดก็นับดู มันก็เลยพอแอดนับเสร็จคุณตาพูดขึ้นมาบอกว่า ก็ตามนั้นแหละ8652คุณตาพูดอย่างเงี้ยค่าดองค่าสินสอดเนี่ย เอาแค่นี้คุณตาบอกเอาแค่นี้ก็พอคุณตาพูดแบบนี้นะคะ นั่นแหละ นี่คือฝันสองนะคะกับฝันแรกนะคะตรงกันเลยนะคะฝันแรกก็ ทะเบียนรถ8652ค่าดองหรือค่าสินสอดที่คุณตาเอามาให้แอดนะคะก็8652แต่คุณตาบอกว่าอย่าลืมนะฝันแรกใช่ไหมคะ 51/52คุณตาก็บอกว่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะ แอดก็เลยคิดว่า มันฝันตรงกันทั้งสองฝันเลยนะคะแอดก็ดีใจว่า ตัวเลขมันหรือว่าคุณตาจะมาให้โชคอะไรประมาณนี้นะคะความฝันของแอดก็ประมาณนี้นะคะก็จะมี ทะเบียนรถ8652นะคะ ทะเบียนรถ8652เนาะแล้วก็ ทะเบียนบ้าน 51/52 นะคะที่คุณตาบอกว่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะคุณตาย้ำทั้ง3ครั้งนะคะเนาะ แอดก็ ดีใจนะคะเสร็จแล้วนะคะก็ ฝันที่2ก็ค่าสินสอดค่าดองก็8652เหมือนกันคุณตาก็ย้ำบอกว่าเอาแค่นี้แหละแค่นี้ก็พอคุณตาพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วแอดก็มาตัดให้นะคะแอดก็ตัดเป็น652 865 826นะคะ ส่วน2ตัวแอดก็ตัดให้ก็จะมี52 51 65 61 26 89 86นะคะอย่าลืมเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกันนะคะ26ก็เป็น29ได้นะคะทุกคนเนาะนี่แหละค่ะความฝันของแอดก็ ประมาณนี้นะคะแอดก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะให้กับท่านผู้ชมนะคะลองใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะความฝันของแอดนะคะในงวดวันที่1กรกฎาคมนะคะแอดก็ฝันแบบนี้เนาะใครฝันดีฝันเด่นยังไงเมนใต้คลิปบอกแอดได้เลยนะคะแล้วก็ช่วยกันแปลด้วยก็ได้นะคะบางคนอาจจะแปลแต่ว่าของแอดน่ะ เอาตัวเลขตามที่ได้มาในความฝันเลยนะคะแอดแปลเลขไม่ค่อยเก่งนะคะเนาะแอดก็ คือคุณในฝันนะคะได้ตัวเลขมาแบบนี้นะคะ แอดก็เลย เขียน มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนี่ยก็ตามนี้เลยนะคะเนาะ แอดก็ขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคาพารวยทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆหมานๆทุกคนเลยนะคะเนาะ ใครที่รอ ความฝันนะคะ แอดก็เล่าสู่กันฟังแล้วนะคะเนาะ ก็ ความฝันแอดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ งวดที่แล้วใครที่โชคดีนะคะแอด ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมว่าตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ ยังทันอยู่นะคะอีกตั้งหลายวันเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีสวัสดี